ฆ่ามันได้แล้ว มา มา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 
ได้ดาบหินแล้ว
มา
ทำไมยังไม่หายมืดอีกวะโอ๊ย จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
แปดไป
โอ้ย
เลขหนึ่งกับเลขแปด
เอ้ย
อันนี้ก็เป็นหัวโจกเหรอ
แลกกิ้ง
ไม่แหลกเว้ย มาเล่นเครื่องทองเลย แปดกับเลข ทำไมแหลก แปดสิบ จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วว่ะ เอ้ยอมยังอยู่ไหน แปด
อยู่ที่เดิม
แปด แปดยังลองตายดูดิ แปดแล้วก็เลขห้า ตายด้วย แปด
เดี๋ยวขอจมน้ำตายแล้วกันไม่ขอ ไม่ขอถูกฆ่าตาย
เก้าสิบแปด เก้าแล้วก็แปด แม่
วันนี้เขาไม่
ฮะ แต่รถมันติดมาก เมื่อกี้ลุงยาบอกว่าจะเลยคน